อยู่ที่วัดป่าธรรมอุทยาน หรือที่ไหนคะ ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ น้องอยู่ที่ไหนคะลูก
หลวงพ่อกล้วยค่ะ
เออมาวัดหลวงพ่อกล้วยค่ะ
มีไก่ด้วยไก่กุ๊กกุ๊ก
มาเร็วมาเร็ว โอ้ยลมลื่นเลย ต้นไม้เยอะเลยเฮ้ยน้ำโมเห็นไก่แล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวเขามองพ่อ โอ้ไก่เยอะเลย ไก่เยอะเลย เนี่ย <laughs> ดูบรรยากาศร่มรื่นมากเลยวัดป่า โอ้น้องโมเห็นไหมลูกไก่เยอะเลย หืม
กินได้ไหม
ไก่เยอะเลยค่ะ
ไม่กิน กินไม่ได้
จิกแล้วจิกแล้ววิ่งแล้ว